वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคม ปี 2565 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมังกร จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดีย่อมต้องไปพบเจอกับสิ่งที่ดี แต่บางครั้งชีวิตของคนเราก็ไม่สามารถเลือกทางเดินได้ บางทีบางคนก็คิดว่าวิเลือกได้นะ แต่บางทีมันคือบ่วงชะตาจริงๆนะคะ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ ไม่ได้ตั้งใจที่จะพบเจอ แต่ทำไมเราถึงเลือก บางทีเราก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง แล้วเดินก้าวไปข้างหน้า เหรียญยังมีสองด้าน วันหนึ่งแม้ตอนนี้เราจะทุกข์ เราต้องพบเจอความสุข เพราะความศรัทธาที่มีอยู่ในหัวใจค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ลึกๆในใจคือความเศร้าทรมานใจ ท้อแท้บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับทุกอย่าง แต่บางทีด้วยบ่วงบางสิ่งที่ไม่สามารถตัดสินใจได้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นลึกๆคือความเศร้าใจค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ บุญอยู่ที่ใจ สร้างให้กับตัวเอง เพียงแค่สวดมนต์บูชา แม้ไม่มีเงินสักบาท เราก็สามารถปฏิบัติได้ที่บ้านค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด สุขภาพระมัดระวังเกณฑ์การล้มหมอนนอนเสือค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะนำอุปสรรคนำความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง โชคจะได้จากเด็ก สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากเด็กจากคนอายุน้อยได้ค่ะ การงานจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การสอบการแข่งขันมีเฮค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า แม้เราจะเป็นคนโสดก็ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ระวังมือที่สามเข้ามาปั่นป่วนในครอบครัวค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการขับขี่ยวดยานพาหนะก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ แต่ยังดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครองศรัทธาบูชาพระองค์ บางครั้งการศรัทธาการบูชาเราต้องไปให้ถูกทาง ไม่ใช่ว่าเห็นเขาศรัทธาและเราก็จะได้เหมือนเขาไม่นะคะ เราต้องคิดปรับเปลี่ยนทัศนคติศรัทธาด้วยหัวใจ เมื่อถึงเวลาแล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาเสมอค่ะ ผู้ชายผิวขาวท้วมจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำอุปสรรคนำปัญหามาให้ค่ะ การเงินไม่เหลือเก็บได้มาจ่ายไป อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง เพื่ออนาคตนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน งานสูงรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งถาโถมเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ หรือเงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา การเงินปังๆค่ะ แต่ลึกๆในใจมีเรื่องเจ็บปวดทรมานใจ อาจจะเป็นด้วยกับความรักที่ทรมานใจ รักที่ต้องเก็บปวด รักที่ต้องเก็บกดไว้ข้างในค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เซฟหัวใจของตัวเองให้ดี อาจจะมีเรื่องต้อง เจ็บปวดเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เรามาดูสรุปสำหรับชาวราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เกณฑ์การงานจะมีเรื่องเหนื่อย ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค แต่จะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แม้กระทั่งการสอบการแข่งขันก็ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือมีรักซ้อนซ่อนรัก รักหลายรักก็ขอให้ระวัง ส่วนคนที่มีคู่ก็เหมือนกันค่ะ ระวังมือที่3เข้ามาปั่นป่วนในครอบครัว ทำให้มีความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ และเงินที่กำลังเก็ตเอารอคอยเงินก็จะได้เงินเช่นเดียวกันค่ะ การเดินทางไกลนั้นระมัดระวังอุบัติเหตุ สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะ ระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยระมัดระวังด้วยค่ะ